ถูกต้องค่ะ อยู่กันทั้ง สาม คนแบบนี้นะคะ คุณสุภานีคุณสืบสกุลดิฉันอา
สลกบาตรเนี่ยเขาออกมาคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่แล้ว เพราะว่าเขาบอกแบบนี้มีสัญญาณของการทำประชาคมที่ไม่โปร่งใส และก็ไม่เถนตรงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่แหละครับหลายๆโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่ชี้แจงต่อประชาชนให้เกิดความเข้าใจมักจะมีปัญหาแบบนี้เอาละครับทีมงานของเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวของปัญหานี้ติดตามได้จากรายงานกันก่อนเลยครับ
ไม่ต้องการโรงงานขยะที่จะมาตั้งในเขตชุมชนในพื้นที่ของตำบลสลกบาตรเขตติดต่อตำบลบ่อถ้ำเนื่องจากว่าเขตนี้เป็นเขตเศรษฐกิจและเป็นเขตชุมชน
ปัญหาแรกที่เจอก็คงจะเป็นเรื่องของ กลิ่นกลิ่นขยะนะครับ แล้วก็เสียงเสียงจากการเข้าออกของรถ ขนขยะนะครับ แล้วก็ปัญหากลิ่นที่ต้องเจอแน่ๆเลยคือกลิ่นขยะที่เหม็น แล้วก็มลพิษต่างๆที่เข้ามาในโรงเรียน แล้วก็มีผลกระทบกับเด็กนักเรียนมากนะครับ เพราะว่า เด็กนักเรียนของผมนี่ก็อยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าคนรวมบุคลากรด้วย
นี่คือเสียงของชาวบ้านในตำบลสลกบาตร อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ที่ออกมาคัดค้านการก่อสร้างโครงการเตาเผาขยะ โดยตั้งชื่อกลุ่มว่าเครือข่ายคนรักสลกบาตร ซึ่งหลายคนเห็นด้วยกับโครงการก่อสร้างเตาเผาขยะ แต่ควรที่จะเลือกสถานที่ให้เหมาะสม อยู่ห่างไกลจากแหล่งชุมชน แต่หากโครงการก่อสร้างใกล้กับแหล่งชุมชนเช่นนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านมะม่วงงาม มีบ้านเรือนและโรงเรียนหลายแห่ง ปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกิน หรือการขนส่งที่อาจจะเป็นอันตรายได้ อีกทั้งปัญหาเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปถึงลูกหลานในอนาคตอีกด้วย
กังวลสิคะเพราะว่า ผลไม่ใช่ผลระยะแค่ชั่วชีวิตเราแต่มันเป็นผล กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อต่อไปในอนาคตซึ่งไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มันจะสิ้นสุดกันอย่างไร
อันนี้กังวลว่าถ้าเกิดมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ย แล้วดูแลไม่ดี ปัญหาอาจจะเกิดตรงเรื่องของกลิ่นกลิ่นเสียง เนี่ยฮะที่จะเข้ามารบกวนทุกวันนี้เนี่ยกลิ่นมันจากโรงงานมันสำปะหลังเนี่ยก็รบรบกวน สถานศึกษาอยู่แล้วก็คือบางช่วงที่เขาปล่อยกลิ่นเนี่ยก็จะนักเรียนจะเรียนไม่ได้อยู่แล้วต้องปิดหน้าต่างกัน หรือบางทีต้อง ต้องต้องไปหาที่โล่งเพื่อจะ ให้กลิ่นมันคลาย
ด้านนางสิริมนต์พึ่งเจียม บอกว่าชาวบ้านรู้เรื่องการก่อสร้างโครงการเตาเผาขยะเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการทำประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ตำบลสลกบาตรและใกล้เคียง แต่ทางเทศบาลกลับไม่เน้นการประชาสัมพันธ์ ใช้แค่เสียงตามสายก่อนเวลาประชุมเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง และทำหนังสือแจ้งไปยังประธานอสมและประธานชุมชนเท่านั้น การที่ชาวบ้านออกมาร้องเรียนเนื่องจากไม่อยากให้ชุมชนต้องกลายเป็นแหล่งกักเก็บขยะจากที่อื่น ยิ่งไปกว่านั้นบริเวณที่จะตั้งโรงงานอยู่ในเขตเทศบาลสลกบาตรและห่างจากโรงเรียนและวัดเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ส่วนการขนขยะต้องใช้เส้นทางผ่านชุมชนและร้านค้าบริเวณสี่แยกสลกบาตรซึ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างแน่นอน ทางด้านภาคประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยากให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่รวมทั้งให้หน่วยงานศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างทางคมนาคมขนส่งและเศรษฐกิจก่อนที่จะให้ใบอนุญาตในการก่อสร้างโรงงานขยะดังกล่าว ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ซึ่งวันนี้เป็นตัวแทนเครือข่ายของคนรักสลกบาตรที่มาอยู่ร่วมในรายการทั้งสามท่านนะคะ
ครับ
ท่านแรกค่ะอยู่กับเราแล้วคุณสิริมนต์สุขวัฒน์ท่านที่สองคุณมนัสอุดมและท่านที่สามคุณเจเรวิชัยสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าแยกเป็นแต่ละท่านเนี่ยคุณสิริมนต์เนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนะ
ค่ะ
ตลาดสดเอกชน
ครับก็แน่นอนจะมาในนามตัวแทนตลาดเลยครั้งนี้เพราะว่าถือว่าเป็นชุมชนที่รับผลกระทบ
ค่ะ
คุณมนัสท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลด้วย
ครับแบบ
ดูครับ
พอดีเป็นสมาชิกอดีตสมาชิกสภาเทศบาลแบบสรรหาครับ
อ่าครับ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตอำเภอขาณุ
อืม
จะพักอาศัยอยู่ที่ตลาดสลกบาตรครับ
ก็เท่ากับเป็นทั้งตัวแทนชุมชนและของโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณเจเรเนี่ยก็เป็นผู้แทนจากโรงเรียนรังสีวิทยา ซึ่งแน่นอนถ้ามีโครงการขยะโรงไฟฟ้าขยะนี้แล้วได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากหลายฝ่ายเลยเอาให้ครบเลยนะฮะ ถามกันก่อนเลยครับว่ารายละเอียดของ การสร้างโรงไฟฟ้าขยะนี้เท่าที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้มาเป็นยังไงฮะ
ค่ะ เขาเริ่มประกาศนะคะทางเสียงตามสายเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาแปดเมษายนโดยใช้เสียงตามสายประกาศก่อนที่จะประชาคมแค่หนึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ อืม
ว่าจะมีโครงการนี้เกิดขึ้นในตลาดเราถ้าใครสนใจอยากได้ข้อมูลให้ไปฟัง
ครับ
นะคะ
คุณสิริมนต์คะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรารับรู้ข้อมูล
ครั้งแรก ใช่ค่ะ
ว่าเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสัญญาณมาก่อน
ก่อนหน้านี้มีสัญญาณมานิดนึงตรงที่หมู่เจ็ดที่
ค่ะ
ครับ
ม่วงงามนะคะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงงานที่เขาจะสร้างเนี่ยเคยมีคนมาบอกว่าเขาทำประชาคมกันแล้ว
ครับ
นะคะแล้วบางคนก็โทษทีว่าได้เงินจากการทำประชาคมกันด้วย
ที่บอก
อืม
นะคะ
นี้ประมาณเมื่อไหร่คะ
ประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เงียบไปนะคะก็เงียบหายไปเราก็ไม่ทราบว่าอยู่ดีๆจะมาที่นี่อีกนะคะ
ครับ มาวันที่แปดเมษาก็รับรู้จากเสียงตามสายมาเอ๊ะดูเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะรวบรัดเร่งรัดรวดเร็ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะ
ในในสายตาประชาชนคิดแบบนี้ไหมฮะ อืม
จริงๆแล้วข้อมูลตรงที่ว่าสร้างโรงงานขยะนะครับขอขออภัยสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะเนี่ย
ครับ
จริงๆผมก็เห็นด้วยแต่ว่าที่ในครั้งเนี้ยผมไม่เห็นด้วยตรงที่ว่าใกล้ชุมชนมากเกินไป
อืม
และอย่างหนึ่งเมื่อตอนคสช.ได้มีคำสั่งว่า แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ให้มีพอดีสลกบาตรเนี่ยหมดวาระการเลือกตั้งเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ได้คสช.ให้มีการเอ่อ สรรหาข้าราชการมาทำหน้าที่แทนชั่วคราว
ครับ
ผมก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลแบบสรรหา
ครับ อือฮึ
ของสลกบาตร
ครับ
ก็รับตำแหน่งในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ร่วมๆหกเดือน
ครับ อือฮึ
ในช่วงที่รับตำแหน่งอยู่นั้นผมเองนั้นก็กับสมาชิกสททั้ง สิบสอง ท่าน และท่านปลัด ท่านรองปลัด แล้วก็พนักงานในส่วนของเทศบาลตำบลสลกบาตร
ครับ
ได้ติดต่อบริษัทเทอร์มันเทค
อือฮึ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตกระแสไฟฟ้า และผลิตปูนซีเมนต์ตรานกอินทรีที่จังหวัดสระบุรี
ครับ
แล้วก็ได้ติดต่อให้มาช่วย เอ่อ เอาขยะที่เนี่ยไปเป็น พลังงานความร้อน
อือฮึ
ปรากฏบริษัทเทอร์มันเทคเห็นว่า เอ่อ สทชุดผมเป็นชุดสรรหาจากข้าราชการก็เลยมาช่วยซื้อขยะ
อือฮึ
ตันละ สามสิบบาทครับ
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นมีอยู่ประมาณพันกว่าตัน
ครับคือมาช่วยซื้อ
แล้วก็ มาช่วยซื้อให้ครับ
ซื้อออกไปกำจัดที่อื่น
ซื้อออกไปกำจัดที่สระบุรีครับ
อืมครับ
เอ่อ ซื้อออกไปเพื่อเป็นพลังงานความร้อน ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้ากับผลิตปูนซีเมนต์ตรานกอินทรี เนื่องจากว่าสาเหตุที่ไปไกลไปซื้อถึงสลกบาตรก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเขากำลังสร้างโรงงานอยู่ที่ทุ่งนิคมโพทะเลจังหวัดพิจิตรเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ อืม
อำเภอบึงสามัคคี
อืม ครับ
เพราะเมื่อสร้างเสร็จที่นั่นจะห่างกันเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร
อือฮึ
ก็จะได้มาขนขยะจากสลกบาตรไปป้อนโรงงานของเซวันเทคอีกทีครับ
ถ้ามาขนจากพื้นที่สลกบาตรไปทำการกำจัดที่นั่น ก็โอเค
ก็โอเคค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้โครงการนี้มันจะมาใกล้พื้นที่ของสลกบาตร
ใช่ค่ะ
ได้ยังไงบ้าง
ก็ถ้ามาอยู่ที่สลกบาตรอันนี้จริงผลกระทบเนี่ยอยากให้คุณเจริญด้วยครับ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนรังสีเนี่ยวิทยาอยู่ใกล้กับโรงงานที่
กระทบเยอะมาก
ที่ใกล้โรงงานเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลครับ
ไม่ครับทำไมโครงการนี้ถึงมาเล็งพื้นที่ตรงนี้ฮะ
อืม
มันมีความพร้อมอะไรหรือมีปัจจัยอะไรบ้าง
เอ่อ มันมีความพร้อมอะไรก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้มันเป็นของเอกชนนะคะเอกชนอยากจะขายที่แปลงนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็คืออยากจะเอาที่แปลงนี้มาทำประโยชน์ก็โดยการที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาน
ค่ะ
ครับ
ะคะพอเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถามว่าพวกเราเนี่ยทำไมถึงต่อต้านเราไม่ได้มี เรียกว่าปัญหาอะไรกับโครงการนี้แต่เราปัญหาของเราคือมันใกล้
ครับ อือฮึ
มันใกล้ชุมชน
ที่ว่าใกล้ใกล้ขนาดไหน
หลักกิโลเมตรที่สองค่ะ
ครับ
จากสี่แยกสลกบาตรนะคะมาถึงหน้าที่หลักกิโลเมตรอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ
สองกิโลแล้วห่างจากโรงเรียนของอาจารย์เจเรเนี่ยนะคะโรงเรียนรังสีเนี่ยหนึ่งกิโล
ครับ
ตรงนั้นน่ะมีโรงเรียนถึงแปดโรงเรียนนะคะ
มีโรงเรียนนี้ใช่ไหมฮะ
สลกบาตรค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีโรงเรียนแปดโรงเรียน
แปดโรงเรียนค่ะ
ดังนั้นอาจารย์เจเรคะถ้าเกิดมองแล้วมีการตั้งโรงไฟฟ้าขยะจริงๆสิ่งที่เราจะได้รับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนของอาจารย์แต่ว่าพื้นที่ใกล้เคียงคืออะไรบ้างคะ
เอ่ออย่างน้อยในในตัวสลกบาตรเองเนี่ย
ครับ
มีโรงเรียนถึงสี่ห้าโรงเรียนด้วยกัน
อืม
มีตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผลผลกระทบเนี่ยแน่นอนว่าโดยโดยเฉพาะโดยโดยเฉพาะโรงเรียนผมเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ไม่ไม่ไม่ได้ติดแอร์
ครับ
เป็นโรงเรียนที่ใช้
เปิดรับธรรมชาตินะ
เป็นธรรมชาติโดยตรงฮะแล้วเด็กๆเนี่ยจะสามารถที่จะ
ครับ
พออยู่ปุ๊บเนี่ยกลิ่นเนี่ยจะมาแน่นอนเพราะห่างแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นผลผลกระทบเนี่ยนอกจากโรงเรียนของผมแล้วเนี่ยโรงเรียนรังสีที่ที่ที่ผมสอนอยู่เนี่ย
ครับ
ก็จะมีอีกหลายหลายโรงเรียนที่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่บังเอิญว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการปิดเทอม
ปิดเทอม
เลยพอดีเช่นโรงเรียนสลกบาตรวิทยาก็มีเด็กก็ร่วมๆพัน
เป็นการปิดเทอม
พันกว่าคนค่ะ
คนก็
อืมครับ
แล้วโรงเรียนศรีวรักษ์นี่มีเด็กประมาณพันสี่ร้อยกว่าคน
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวชิรสารศึกษา
ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนเอกชนอีกสามสี่โรงเรียน
คือทั้งหมดแปดโรงเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนอ่ะ สี่พัน กว่าคนค่ะที่จะได้รับผลกระทบจากอันนี้เลย
นอกจากโรงเรียนแล้วยังมี
ครับ
คือสลกบาตรเนี่ยต้องเรียนว่ามันเป็นชุมชนใหญ่นะคะเป็นตำบลก็จริงเทศบาลตำบลแต่ว่าขนาดใหญ่ประชากรเยอะกว่าเทศบาลอำเภอ
วัด ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นศูนย์รวมทั้งร้านค้าโรงงานนะคะแล้วก็เรียกว่าอยู่ตรงนั้นหมดเลยตะลงตลาดนะคะเพราะนั้นเนี่ยมันน่าจะไปไกลกับความเจริญสักนิดนึงได้ไหมคะโดยที่ไม่ส่งผลกระทบกับ
ครับ ครับ อือฮึ
ชุมชนเขาอยู่ตรงนี้นะคะถ้าคุณจะมาตั้งคุณตั้งให้ไกลพวกเราก็ไม่เดือดร้อนนะคะ
ครับ อืม แต่ตามปกติแล้วโครงการต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมารับฟังความคิดเห็นประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก มีการทำประชาคมหรือยัง หรือว่าทำไปแล้วมีข้อมูลอะไรที่ได้จากการทำครั้งนั้นบ้าง
เขาใช้คำว่าประชาคม
ครับ
นะคะเนี่ยตามหนังสือเนี่ยค่ะ
วันที่ แปด เมษายนเสียงตามสายมาอีกหนึ่งชั่วโมงให้ไปร่วมกันได้
ค่ะ
ไปร่วมกันยังไงบ้างฮะ
ทุกท่าน ทุกท่านเข้าร่วม
ไม่ได้เข้าค่ะเพราะว่าหนังสืออันนี้นะคะประชาคมก็จริงแต่ว่าส่งให้ถึงแค่ประธานอสม
ครับ ครับครับ
อ๋อ
นะคะโดยเทศบาลส่งให้แค่ประธานอสมกับประธานชุมชน
อืมที่เรียนนี่ฮะ
ค่ะ
ไม่มีประชาชนค่ะ
เรื่อง ขอเชิญประชาคมรับฟังความคิดเห็นแต่เรียนทางประธานอสมเทศบาลประธานเครือข่ายสมาชิกสิ่งแวดล้อม และก็ประชาชนยังไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะตรงนี้ไม่ทราบเลย
ครับ อันนี้คือ ทำประชาคมกันวันที่ แปด เมษายน เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมวิบูลย์วชิรธรรมของเทศบาลสลกบาตร
เทศบาลสลกบาตร
ทีนี้
จริงๆ ขอขอเสนออีกนิดครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วที่ผมไม่เห็นด้วยกับการสร้างเนี่ย เพราะว่าบริษัทเทอร์มันเทคเนี่ยเขาซื้อขยะเทศบาลสลกบาตรอยู่แล้วตันละสามสิบบาท
ครับ
ซึ่งนี้แต่รายได้เข้าเทศบาล
อืม
และปัจจุบันเนี้ยเหลือขยะเก่าเพียงยี่สิบตันเท่านั้นเองขนไปหมดแล้วครับ
ครับ
พอทำสัญญาเราทำสัญญาข้อตกลงกันโดยตอนนั้นปลัดนะครับว่าเพราะว่านั่นเป็นรักษาการนายก
ครับ
ได้เซ็นสัญญาข้อตกลงกับบริษัทเทอร์มันเทคที่จังหวัดสระบุรี
อืม
แล้วก็จะขนขยะจากสลกบาตรไปที่สระบุรีภายในสองเดือนก็ขนไปหมดครับ
ครับ อือฮะ
ซึ่งมีแต่รายได้ที่เขามาซื้ออย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าตอนนี้กำลังตั้งโรงงานอยู่ที่นิคมทุ่งโพทะเลจังหวัดพิจิตร
ครับ วิจิตร
หลังจากนั้นน่ะขยะสลกบาตรก็จะขนไม่ไกลเพียงห้าสิบกิโลเมตรซึ่งเทศบาลจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ผมเข้าใจแบบนี้ไหมครับที่ถูกต้องไหมครับ
ครับ
คือเขาขนไปเราได้รายได้คนในชุมชนแต่ถ้ามาสร้างโรงงานไฟฟ้าขยะในพื้นที่เขาต้องขนขยะมาจากที่อื่นอีก
ได้ได้ครับถูกต้องครับ ครับ
มาชุมชนเราเพื่อจะเข้ามากำจัดในนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเป็นผลกระทบเรื่องของกลิ่นเรื่องของสุขอนามัยของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ
วิถีชีวิตต่างๆทุกอย่างจะเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
มันต้องเปลี่ยนแน่นอนถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้คนในชุมชนรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะมาอยู่
ครับ
ในชุมชนเรามีการร้องหรือว่าสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้าง
หรือว่าไปพูดคุยกันในประชาคมไหม
อย่างครับอย่างนี้ผมที่ผมดู
เพราะวันที่ประชาคมเนี่ยมันมีเฉพาะ กลุ่มหนึ่งที่เข้าไปร่วมนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
คนเนี่ยประมาณหกสิบกว่าคนเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่สมาชิกอสมนะคะที่เข้าไปอยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะคะประธานชุมชนค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ในฝั่งประชาชนมองไหมครับว่าคือการเป็นการทำประชาคมที่เปิดเผยไม่ได้มองแบบนี้
ค่ะ ฝั่งประชาชนไม่ถึงสิบคน
เอ่อผมได้ดูเทปนะครับ
คือถ้ามันเปิดเผยนี่มันต้องมันต้องเยอะกว่านี้นะคนสลกบาตรเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคะ
อืม ครับ
ประชากรสลกบาตรเนี่ยหมื่นกว่าคนนะคะที่อยู่กันประชากรแฝงแล้วก็ประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยแปดพันกว่าคน
ครับ
จะไปแค่ไม่ถึงร้อยคนเหรอคะ
อืม
มันส่งผลกระทบกับพวกเราขนาดนี้นะคะ
อืมครับ
คงไม่มีใครไปแค่นั้นหรอกค่ะ
อืม
แต่พวกพวกเราไม่ทราบเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่พอดีผมได้ดูเทปในประชาคมนะ
ค่ะ
ฟังดูแล้วอันนี้จากผอ.คลังพูดก็ขอไปผอ.กองสาธารณสุขนะครับว่าคือหนึ่งก็ลักษณะที่มาตั้งโรงงานที่นี่แล้วเนี่ยเทศบาลต้องเสียรายได้ด้วยคือ
ครับ อือฮึ อ๋อ
ค่ะ
ขนขยะไปให้เขาแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินค่ากำจัดขยะ
ตันละสองร้อยห้าสิบบาท
ในสิ่งตรงนี้ที่ผมไม่เห็นด้วย
เราต้องไปเสียค่าเผาให้เขาอีกนะคะ
ต้องเสียค่าเผา
แทนที่เราจะได้ราย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ได้จากเดิม
ซึ่งปัจจุบันในขณะนั้นที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่หกเดือนเนี่ย
ใช่
ครับ
เรามีแต่รายได้เข้าเทศบาลตันละสามสิบบาท
อืม ครับ
ซึ่งในขณะนั้นนายกไม่มีมีแต่ปลัดรักษาการนายก
ครับ
พวกผมเป็นสทสรรหากันโดยใช้ข้าราชการตามคำสั่งที่แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจากคสช.
ครับ ครับ เท่าที่อ่านข้อกังวลข้อสงสัยข้อเรียกร้องที่ทางชาวสลกบาตรเนี่ยได้รวมตัวกันแล้วก็สรุปให้ฟังคือชาวสลกบาตรตอนนี้บอกว่ามองว่าภาครัฐหนึ่งไม่เห็นตรงสองใช้อิทธิพลในการข่มขู่ปกปิดข่าวสารแจกเงินหลอกให้ชาวบ้านเซ็นชื่อว่าร่วมประชุมแต่ว่ากลายเป็นลงชื่อเห็นด้วยอันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้เกิดขึ้นที่หมู่เจ็ดค่ะ
อันนี้ ครับเกิดขึ้นที่หมู่เจ็ดที่บอกว่าเคยทำประชาคมมาแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ประชาชนกังวลคือไม่ได้รับรู้ข้อมูลอย่างแท้จริง
ค่ะ
ที่ตั้งโรงงานอยู่ใกล้กับชุมชนเกินไปแล้วก็ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการจัดการขยะในพื้นที่
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ความคิดเห็นที่รวบรวมมาจากที่หมู่เจ็ดที่เคยบอกว่าทำประชาคมมาแล้วถูกต้องไหมครับแต่ว่าทางทางพื้นที่ตรงนี้
อืม
ยังไม่ได้เข้าร่วมทำประชาคมเลย
ยังเลยค่ะ
หลังจากวันที่แปดเมษายนมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการชี้แจงการสร้างความเข้าใจนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
เคยมีการสอบถามคุณเจเรคะ เคยพยายามถามไปที่หน่วยงานไหมคะเรื่องนี้
จริงๆแล้ว มันมันมันเร็วเกินไปเพราะ
ค่ะ
เร็วเกินไป
ว่า พอพอเขาเริ่มโครงการมาแล้วเขาว่ามามีการ
ค่ะ
ที่ที่เรียกบรรดาผู้นำแล้วก็สมาชิกของของของอสมที่ว่าไปคุยเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้มีการสอบถามโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปฟังเลย
ค่ะ
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่าลืมว่าโรงเรียนในในเขตของของของเทศบาลเนี่ยเมื่อสักครู่ก็มีสองสองท่านที่เป็นผอ.โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ย
ที่ออกมาพูดในเมื่อกี้
ถูกต้องครับ ท่านท่านไม่ได้ตัดจากว่าเกรงว่าหนึ่งเรื่องของกลิ่น
ครับ
ค่ะ
สองแมลง
อ่าฮะ
แน่นอนมันต้องมาแล้วแมลงวัน
พาหะนำโรค
แมลงสาบพาหะนำโรคต่างๆก็มาหมดแล้วแล้วอย่าลืมว่าเด็กสี่เด็กที่อยู่ในเขตเทศบาลเกือบ เกือบ สามพัน สี่พัน คน
ครับ
จะต้องมาอยู่โรงเรียนทั้งวันฮะต้องสูดดมทั้งวัน
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะคะเราใช้พื้นที่ในรายการรถปลดทุกข์ในการชี้แจงแล้วก็รับฟังข้อมูลจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณฉัตรชัยมาฉายนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเขตหนึ่งสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณฉัตรชัยคะก่อนอื่นถามถึงเรื่องโครงการโรงไฟฟ้าขยะนี้ก่อนเลยค่ะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการขั้นตอนไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวคุณคุณผมกำลังเดินสายกับคุณอาริยาอยู่ป่ะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาริยาและสืบสกุลครับ
อ่าคุณสุดสกุลนะครับอ่าอย่างนี้นะครับความเป็นมาคืออย่างนี้วันนี้
ครับ
ท่านนายอำเภอนะฮะท่านดรสุรชัยมณีปกรณ์เนี่ยท่านติดภารกิจนะครับ อ่าก็เลยว่าให้ผมมาชี้แจงในข้อเท็จจริงในเรื่องการจัดตั้งโรงงานขยะเนี่ย
ค่ะ
สาเหตุก็คือว่ามีผู้ร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับตัวท่านนายอำเภอท่านเองนะท่านก็ชี้ผมมาว่ายังไม่ได้รับหนังสือจากการร้องเรียน
อืม
ในเรื่องของการสร้าง มีผู้ร้องเรื่องสร้างโรงโรงไฟฟ้าขยะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือว่าถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าได้รับหนังสือ จากการร้องเรียนจากการขออนุญาตการก่อสร้างเนี่ยเราจะทราบข้อเท็จจริงจากทางอำเภอที่จะต้องลงไปหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับแต่เท่าที่เป็นมาเนี่ยเท่าที่เป็นมาเท่าที่ทราบนะฮะที่ทราบอันนี้ผมต้องขอออกตัวก่อนเนาะ
ครับ
เพราะมันไม่มีลายลักษณ์อักษรในเรื่องการขออนุญาตอะไรต่างๆนะ
ครับ
อันนี้เป็นการการการพูดคุยจากพวกชุมชนได้ยินได้ฟังจากพวกผู้นำนะครับ
ครับ ผมขออนุญาตนิดนึงครับพอดีว่าทางทางชาวตัวแทนชาวชุมชนเขามีหนังสือจากศูนย์ดำรงธรรมออกมาก็คือไปร้องเรียนกันวันที่ ยี่สิบ เมษายน นะครับออกมาเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ส่งไปให้ทาง
ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
นายอำเภอทางผู้ว่าแล้ว
กับทางแม่ทัพภาคสามค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผมอันนี้อาจจะเป็นเอกสารสำคัญที่ใช้ในการประกอบอาอาจจะทางอำเภอยังไม่ได้เห็นแต่ว่าแน่นอนว่ามีเอกสารแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านในการร้องเรียนนะครับอาเชิญต่อครับท่านสมาชิกฮะ
ครับผมก็ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนนั้นเราลงไปสอบถามได้ชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะท่านดรสุรชัยมณีปกรณ์นะฮะ
ครับ ครับ
ตัวท่านเป็นลงเข้าไปไปถามแล้วก็ด้วยเหตุและผลแล้วก็ในสิ่งที่ ผู้ประกอบการที่มีการ เห็นว่ามีการทำประชาคมและอะไรแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีได้สอบถาม พวกผู้นำพวกท้องถิ่นที่ใกล้เคียง
ครับ
ใกล้เคียงนี่หมายถึงใกล้เคียงกับโรงงานที่จะก่อสร้าง
อือฮึ
นะซึ่งต่อไปข้างหน้าเนี่ยมีการก่อสร้างแล้วมันอาจจะมีผลกระทบกับท้องถิ่นใกล้เคียงก็ได้อันนี้อันนี้เบื้องต้นนะครับ
ครับ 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 เท่ากับว่าจะจะมีการพูดคุยกันแต่ว่ามีแผนกันไหมครับว่าจะคุยกันอีกเมื่อไหร่ครับที่จะ
เบื้องต้น
เรียกว่าทั้งคุยกับผู้นำชุมชนแล้วก็ทางประชาชนด้วยฮะ
ตัวนี้อ่าอันนี้ก็คือทางผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
จะต้องทำให้รัดกุมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ยาวนานมากกว่านี้แล้วก็จะต้องมีส่วนร่วมของชุมชนใกล้เคียงแล้วก็ชุมชนที่ที่ที่ตั้งว่ามีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนไม่ว่าโรงเรียนไม่ว่าชุมชนไม่ว่าวัดอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วว่าการขออนุญาตเนี่ยการขออนุญาตของโรงงานเนี่ยเขาทำครบหมดหรือยังไม่ว่าที่ไหนก็สิ่งแวดล้อมเองก็ดีหรือว่าการทำวิจัยมีสถาบันสถาบันหนึ่งที่น่าเชื่อถือนะฮะทำหรือต่ออะไรหรือยังอันนี้อันนี้ผมพูดสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็คือว่าเขาขาดการประชาสัมพันธ์
ครับ อ่าอ่าท่านท่านฉัตรชัยบอกขาดการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาแล้วครับเมื่อวันที่แปดเมษายนเห็นบอกว่ามีการเรียกทำประชาคมกันแต่ว่าชาวบ้านบอกว่ายังไม่ได้รับรู้เลยแล้วก็จะถือว่าเป็นการทำประชาคมได้อย่างไรตรงนี้จะตอบคำถามชาวบ้านยังไงดีครับ
เอ๊ะตรงนี้ผมไม่มีส่วนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเนาะอันนี้ผมตอบไม่ได้ถ้าเกิด
ครับ
ค่ะ
หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการประชาสัมพันธ์นะ ประชาสัมพันธ์ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะเ
ค่ะ
อืม
จ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกทุกทุกเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าสิ่งแวดล้อมไม่ว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะจะต้องเข้ามาชี้แจงเพราะเป็นโครงการใหญ่
ค่ะ
ครับ
และเป็นโครงการใหม่สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ตำบลสลกบาตรด้วยนะอำเภอขาณุอันนี้นะฮะ
อืมใช่ครับ ครับ
ผมผมเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้แต่ก็เมื่อกี้นี้ได้ทราบได้ทราบพอดีผมกำลังนั่งบนรถเดินทางไม่ได้ดูทีวีเนาะ
ครับ อ่าครับครับ
ค่ะ
แต่ได้ยินได้ได้ยินได้เสียงว่ามีมีประชาชนชาวสลกบาตรที่ที่ ที่วิตกกังวลได้มาร่วมในรายการด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ใช่แน่นอน
ใช่ค่ะตอนนี้ตัวแทนจากชุมชนชาวสลกบาตรมาอยู่ในรายการของเราทั้งสามท่านนะคะ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็มีส่วนผูกพันกับชุมชน
โอ้
แล้วก็กังวลว่าถ้าเกิดก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะขึ้นมาจริงๆ จะส่งผลกระทบต่อคนในชุมชนนะคะ
ครับตอนนี้ชาวชุมชนเขามีทั้งเอกสารหลักฐานร้องเรียนในการที่จะให้หน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับอันนี้ถ้าถ้าจะต้องมีการพูดคุยกันในหน่วยงานไหนที่เป็นหน่วยงานโดยตรงในการดูแลเรื่องการพูดคุยนี้ฮะ
เอ่อ
ที่จะประสานทางทางโครงการทางโรงงานด้วยฮะทางบริษัทด้วยครับ
ถ้าตรงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีมีมีการเกี่ยวข้องโดยทั่วไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะการเกี่ยวข้องโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าที่จะเป็น อุตสาหกรรมเองก็ดีนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมเองก็ดีไม่ว่าสาธารณสุขเองก็ดี
ค่ะ
นะส่วนในกรณีท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นท้องถิ่นเนี่ยก็คือระดับย่อยระดับย่อยลงมาเนี่ย
อ๋อครับ
ค่ะ
หลักๆเลยตรงนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งในกรณีตรงนี้โรงงานนะฮะโรงงานในเขตของของของกำแพงเองก็ดีเนี่ยหรือในเขตของอำเภอขาณุเองก็ดีเนี่ย
ครับ
รุ่นก่อนๆนะผมก็เป็นแกนนำในลักษณะที่ทำอะไรให้มันถูกต้องทั้งหมดนะครับ
อืมครับ
นะฮะก็คือก็คือในลักษณะนี้แต่ผมคิดว่ารายการ โทษนะฮะผมคิดว่าโครงการเนี้ย
ครับ โครงการ
โครงการเนี้ยมันเพียงแต่ จุดเริ่มต้นคนที่ขาด ขาดการประชาสัมพันธ์คือไม่ได้รับรับรู้เลยวิตกเหมือนกับการถูกหมกเม็ดนะ
อืม
เออ
ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนละกันนะคะ
นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสิ่งที่จะสร้างความเข้าใจกับชาวชุมชนได้มากที่สุดก็คือการชี้แจงข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับคุณฉัตรชัยครับสมาชิก
ถูกครับถูกครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงเพชรไม่เข้าใจคุณฉัตรชัยก็บอกเองว่ามันดูเหมือนเป็นการหมกเม็ด
อืม
นี่แหละครับเราจะทำให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดการหมกเม็ดได้อย่างไร
อืม
นะครับเนี่ย ชาวชุมชนก็มีทั้งเอกสารหลายอย่างทั้งรายชื่อผู้ได้รับผลกระทบที่เขาเรียกว่าเซ็นรายชื่อมาแบบนี้สามสี่ร้อยคน
ใช่
ทั้งหมดพันสองร้อย
นะครับ
คนค่ะภายในสี่วัน
ทั้งหมดนี้เอาไปส่งให้หน่วยงานไหนฮะเนี่ยเอกสารทั้งหมดเนี่ย
ก็ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ส่งให้ศูนย์ดำรงธรรมแล้วทีนี้ก็ต้องรอทางศูนย์นี่ส่งไปทางจังหวัดทางอำเภอทางอะไรต่อใช่ไหม
ค่ะ ส่งกับผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรแล้วค่ะ
อันนี้เราได้ส่งตรงไปถึงทางทางหน่วยงานท้องถิ่นบ้างไหม
หน่วยงานท้องถิ่นน่าจะได้รับเรื่องเอ่อสำเนาจากทางศูนย์ดำรงธรรมส่งมาเอง
อืมครับเพราะว่าชาวบ้านโอ้โหคือเอาจริงมากรวบรวม
ค่ะ
ใช่
เป็นหลักฐานเลยนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านกังวลไงคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบต่อคนในชุมชนยังไงก็ตามนะคะเรื่องนี้คืออาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลากหลายฝ่ายอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณฉัตรชัยบอกว่าเราจะต้องมีการประชุมร่วมกัน
ครับ ครับ แต่ชาวบ้านคือจริงๆแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไป ให้เขาเกิดการประชุมถูกต้องไหมครับเราเป็นเสียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่ามองไว้ไหมครับว่าเราจะอยากให้มีการประชุมหรือว่าประชาคมอีกครั้งเมื่อไหร่
คือจริงๆเลยสิ่งที่พวกเราต้องการนะคะที่เรามาเรียกร้องวันนี้ก็คือว่าไม่ว่าเทศบาลสลกบาตรเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
ขอให้โปร่งใสกว่านี้นะคะขอให้โปร่งใสกว่านี้กระบวนการทุกอย่างเนี่ย
อืม
พอเริ่มต้นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ความสงสัยว่าเอ๊ะ
ครับ
เริ่มต้นก็เป็นแบบนี้แล้วแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงนะคะว่าอนาคตเราเนี่ยมันจะไม่ได้รับสารพิษถูกไหมคะเพราะว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันเหมือนฆ่าตัวตายทางอ้อมอะค่ะ
อืม ครับ
นะคะ
ตอนนี้ประชาชนยืนอยู่บนเส้นด้ายนะครับก็นี่แหละครับวันนี้เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของตัวแทนจากชาวสลกบาตรนะครับที่มาผ่านทางสื่อมวลชนแบบนี้เรียกร้องผ่านสื่อแบบนี้ด้วยก็หวังไปเหลือเกินนะครับว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าได้ยินแล้วก็คงจะสร้างความเข้าใจทำการชี้แจงให้กับประชาชนอีกครั้งแล้วก็แน่นอนว่ารายการของเรายังตามติดประเด็นนี้อยู่นะครับไม่ทิ้งประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับดูว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณมากนะครับตัวแทนจากชาวสลกบาตรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ